สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำหญ้าภูกันนะคะ วันนี้มีย่ามาถ่ายด้วย
วันนี้เราจะแกงผักหวานกันค่ะ
ใส่อะไร
มีย่าพู
ใส่อะไรบ้างคะคุณแม่
ในครกเราก็จะใส่ข่าตะไคร้หอม วันนี้มีคุณย่ามีปลาย่างมาด้วย ทำปลาย่างใส่ด้วย
ใช่แล้ว
อันนี้คือผักหวานของเรา
ใช่ แล้วก็มีไข่มดแดง แล้วก็มีน้องเวทบุ๊กด้วย ให้กำลังใจคุณย่าและน้องไข่มุกตำ
ไข่มุกก็ตำตำตำ
ไข่มุกก็ตำตำตำ ตอนนี้มันก็ละเอียดไปที่เรียบร้อย ย่าก็ดูไว้นะ ก็เมื่อกี้ก็นั่งอยู่ไปสักพัก มาตำต่ออีกแล้ว
ตำตำตำ
ตำตำ ลืมเอาโทรศัพท์ไปเก็บ
ต่อไปทำอะไรต่อ
ต่อไปแบบเหมือนจะทำอะไรนะ
เอาหม้อเอาเอาใส่รสีดี
ใส่รสด
ยังยังยังมาเอาหม้อมาตั้งแล้ว วันนี้คุณย่าจะแกงให้กิน
ใช่แต่น้องไข่มุกจะไปคนเดินไปคนอยู่
อืม
แล้วก็เราดูน้องไข่มุกอะไปคนนะคะ เรากันเรากัน
ไข่มุกก็คน
คนคน
ต่อไปเราใส่ไข่มดลงไปแล้ว
นั่น เห็น
เอาต่อไปใส่ปลาร้า
ปลาร้า
ไข่มุกโอ้
ดู
ย่าบอก ไข่มุกบอกย่าว่า เค็มแล้วย่า เค็มแล้วย่า ย่าบอกว่าไง บ่เค็มดอก
แม่ พอชิมเข้าไป
อร่อย
ใช่
ต่อไปเราทำไง ใส่ผักหวาน
ใส่ผักหวาน ไข่มดแดงอยู่ในนั้นด้วยนะที่เห็นเป็นมดสีขาวๆอ่ะ
อืม
คือแบบโอ้โหน่ากินมากย่าก็
เอาย่าขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ย่าก็ชิมอันดับหนึ่งเลยนะ
อืม เนี่ยย่าบอกแซ่บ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 
ย่ายังไม่ได้ฝึกพูดภาษาไทย
อ่ะ ต่อไปก็ อ่า ใส่ชูรสจักหน่อยเด้อจืดๆ
ใส่ชูรสจืดนิดหน่อยย่าเลยใส่ชูรสความจริงจะต้องเติมน้ำปลานะแต่ว่าน้องไข่มุกไปเอามาแล้วแต่น้องไข่มุกหาไม่เจอแม่ขายน้ำปลาพอดีเอามาแม่บอกว่าไม่ใช่อันนี้
ต่อไปเราก็ทำอะไร
ต่อไปเรามาใส่ผักหวาน
ใส่ผักหวานกันเล
ใช่แล้ว
ย
น้องไข่ย่าก็สะบัดสะบัดสะบัดน้องไข่มุกก็คนไม่เป็นก็ให้คุณย่าคนให้แทนนะคะ
โอ้โห ไข่มดน่ากินมากค่ะ
ตอนนั้นย่าบอกว่าไม่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นคนจังซั้น
อืม
เบิ่งพีเบิ่งพี
อืม เด็กลง เด็กลง
อืม
โอ้โห ไข่มดน่ากินมาก
ไข่มดเยอะมากเลย ใครที่แบบอยู่กรุงเทพเทพเหมือนแม่บุ๋มนะ ซอยยี่สิบอะไปตลาดอะไรนะ กิบหมู
กีบหมู อืม
ไปตลาดกิบหมูเจอเลยแหละ
ก็มีขายเหมือนกัน
ใช่ก็มีขายเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าตลาดไหนมีบ้าง
อืม
แล้วก็
วันนี้ก็ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทกินพอหายอยาก
คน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 
อืม
อันนั้นไม่ใช่มือน้องไข่มุกนะ
ย่าย่า
มือย่า วันนี้ก็แบบดี เมื่อวานอาจจะเป็นวันศุกร์ที่ไปรับย่ามาตอนกลางคืนแต่ว่าตอนนั้นจะนอนก่อน
อืม อืม
นอนพักก่อน วันรุ่งเช้าค่อยมา